มาแล้ว
เชิญครับคณะพระป่า
นี่อาหาร นั่งกันมา เย้ ก็สองทุ่มกว่าแล้วก็ บุรีอ่าผมแยกไปสิงห์บุรีแล้วนะครับ
นี่เรามาเลยชน
เฮ้ย เฮ้ยเทคนิคอล ตา นี่ครับ
ดีครับอาทัวร์เรามากับทัวร์อารมณ์ดีบายสาครับผมข้างบนเบาบาง
โอ้โห
มัวแต่เมาเลยไม่ได้ห้องมาเลย หรือไม่ได้มาอ้วนเขาเลย อาบเย็นนะ
ดีครับเอาข้างในครับทักทายเลยครับข้างในทักทายเลยครับ
เย้ ตอนนี้เราก็
ไปไหนครับ
ไปภูเรือเย้
ตรงผมอ่ะตรงผมอ่ะทำไม่ดีนะ
ดีไหมป้าทำดีไหม
ลอยหมอกก่อน
นกหมวก
จ่ายจ่ายเลยใช่ไหม
ได้เลย
โอ้โหสวยว่ะ
อะไรอะไร
ค่าค่าโดยสารค่าโดยสาร
เดี๋ยวนะ กี่คนกี่คนนะคนยัง
สี่สิบหก ครับ
ทำขาตา ตา
ใช่ใช้เวลานาน
โจรปล้น
เข้าไป นี่เข้าไป เสื้อแม่งแจ่มเลย
กูไฟกูไฟ
เร็วเร็วเดี๋ยวมาชูเข้า
<laughs>
โอ้โห เอามา
เจ้างานให้รู้บ้าง
เดี๋ยวเดี๋ยวแม่มองไม่เห็น
โอเค
ลงใครไม่รู้เนี่ย
ไป
ลงใครไม่
ไม่ถ่ายแล้วไม่ถ่ายใครแล้ว
สวยมาก
หาจุดซุ่มยิง
ขอรูปหนึ่งคุณเพิ่ม ถ่ายให้นะแก้วก่อน
รหัสครับ <coughs> รหัสนะ
เลขเจ็ดเลขเจ็ด
หนึ่งสอง เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
มันเลื่อนมันเลื่อน
หนึ่งสอง หนึ่งสอง เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว แป๊บหนึ่ง หนึ่งสองแชะ โอเค ยอดยอด
มาขอมั่งขอมั่ง
มา
มันมันกดแล้วก็เลื่อนแสงให้ผมหน่อย อ่ะแก้วครับฝากเสื้อหน่อย
เย็นเด้อ อากาศเย็น อากาศเย็น
เดี๋ยวนะหน้าหน้ามัน มันย้อนแสงเนาะคุณอัดเนาะ นิดนึง
เพิ่มมันเลื่อนแสงได้
มือ <laughs> เออ เดี๋ยวนะ มุมนี้ เดี๋ยวเดี๋ยว พอเลือก อ่ะลองลองเช็คดู
ขอบคุณครับ
ครับ นี่ผมต้องวิดีโอ นี่นี่ครับผมมาถึงแล้วครับตรงนี้ก็คือยอดภูเรือนะครับ แล้วก็จะมีอากาศ
ไม่เห็น ไม่เห็น
ฮะ
มุมไกลให้เห็น รีวิวรีวิว
ไหน
รีวิวรีวิว
เอ๊ะเอ๊ะมือไปโดนปิดอ่ะ
นะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ได้ไหม
เดี๋ยวเดี๋ยว
กันกัน กันกัน
เราเราเอาแบบวิ่งไปแล้วก็ลื่นเลยไหม
ได้ได้ได้
กด
เลื่อนเลื่อนเลื่อน ระวัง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  รักกันหน่อยรักกันรักกัน โอ้ยหนาว เข้ามาโอ้มีคนหล่อยืนข้างๆไม้ใกล้ไม้ใกล้ไม้ใกล้อืมอืม
อันนี้เดี๋ยวผมคุยกับ
แอดก็ได้ เออ โอ้ยมุมนี้ก็ย้อนแสงว่ะ แสงแสงสวยว่ะ ไม่เป็นไรกูจะถ่ายรูป
ยอดภูเรือ
สวัสดีครับ ตอนนี้
สวัสดีครับ
อยู่ที่ไหนครับ
เราอยู่บนยอดภูเรือแล้วครับ
โอ้โหเย็นมากครับอากาศ
โอ้เย็นมากครับ
สมกับที่รอคอยครับ
เออครับพระอาทิตย์ขึ้นแล้วครับ
ครับผม
โอ้เท่มากเลย
ครับผม
เหมือนเรากำลัง กระโดดล้มแบบฮาโลจัมป์อ่ะ
แล้วเราก็ทำภารกิจแต่ลงผิดที่ไปร้อยกิโล
เออ
ครับผม
ก็เลยน้ำหนักขึ้นใช่ไหม
ครับ
น้ำหนักขึ้น <laughs> เพราะลงเป็นร้อย
ให้เห็น
มืดมองอะไรไม่เห็นแว่นดับจะ
ทีมงาน
ทีมงานเลยครับวันนี้
ทีมงาน โฟร์ เค
โอเคเมมเต็มแล้วครับยังไม่ไปไหนเลย
เมมเต็มเมมเต็ม แล้วเมมเต็มอ่ะ
เปลี่ยนนะ เปลี่ยนนะเปลี่ยนนะ ถ่ายให้เขาหน่อยถ่ายหน่อยถ่ายหน่อยมา ถ่ายหน่อยถ่ายหน่อย
ใช่ใช่ไง เนี่ย เนี่ยตรงนี้เหมือนแบบ มองจาก เอ่อเครื่องบินอะ ใช่ไหมครับ
ใช่
เออ
ใครให้ใครกัน
ไปหาหนังแก้ว ตามขึ้นไปนะ
หักให้ตก
เออ
อย่าแกล้งกันดิ
หนึ่งอัตรา
อ้าวถ่ายด้วย
อ้าว
เอาอาดเมื่อกี้ยังถือเสื้อให้เลยนะทีนี้บ่ไทยให้รู้ปะเนี่ย
เอาไหนโทรศัพท์อ่ะ
อ้าว
อ๋ออ๋อพี่แวน
แล้วเราไปรูปเราอ่ะ
เฮ้
เอ้ย
ฮะ
หนึ่ง
เอ้ย อาจารย์เพน
สอง เอาดิ ตูดเปียกเลยหนึ่งสองสาม มาเดี๋ยวมาตั้งบนหมอกนั่งบนหมอก
หลาเพียงเลียงผา หมูป่าเจอแล้วเนี่ย
กระจง
กระจง สัตว์กรีบ
กระจงกระจงกระจงงองค่ะ
สัตว์ป่าสัตว์สโคร สไลแมว เสืออ่า
แมวดาวข้าชื่อแมวดาว
เมื่อกี้เนี่ย ป้า กะว่าจะเปลี่ยนกางเกงบนรถเองก็ไปหาว่าป้า
อ๋อ นี่นี่ทางนี้เลยฮะว่าห้ามากกินอยู่อีกว่าไปหมดแล้วไม่มีใครรอแล้ว
หาอะไรอยู่
ห้ามบินโดน
ห้ามไปบินไปโดนมัน
เออห้ามไปโดนมันนะเออ กำลังบินครับ